วันนี้พี่โชทำไข่เจียวให้น้องชินกินด้วย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อย อ๋อ วันหน้าจะทำอะไรให้น้องชินกับแม่กินเนาะนี่
ทำไข่เมนู
เก่งมากเลยอาหารหน้ามามองกล้องแม่หน่อยครับ
แม่ให้หอมมะ
หอมไหมลูก
หอมอะไรอ่ะ
หอมอะไร หอมกับข้าวเปล่ะ โอ้โห อร่อยมากเลย กินหน้าตาแบบอร่อยอร่อยมากเลยลูก อ่า ค่อยๆกินนะลูกนะ ค่อยๆกินนะ น้องชินถ้าจะคายไปคายข้างนอกนะ อย่าคายใส่ที่เดิมเอาไปทิ้งตัวที่คายเสร็จอ่ะ อ่ะโบกมือบ๊ายบายหน่อยครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาทำมันให้กินอีกนะคะ บอกสิพี่โชบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
แซ่บอีหลีบอกอีสานด้วย แซ่บอีหลีเด้อ
ดีเตอร์
อีหลีเด้อ เตชินแซ่บบ่
อาบอ
แซ่บหลาย
บ๊ายบาย
แซ่บหลายครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า